สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ ผมก็มีเลขปักหลักหน่วยบนครับงวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูล แนวทางเลขเด่นหลักหน่วยบนครับจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวย หาเลขเด่นปักหลักหน่วยบน สรุปเลขเก้าสูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักหน่วยบน เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขปักหลักหน่วยบนครับ ทั้งหมดจะมีด้วยกันเก้าสูตรครับ ในเก้าสูตรทั้งหมดเก้าสูตรนี้หลักการคิดการคำนวณ ในแต่ละสูตรผมก็จะนำเลขรางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดครับ งวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างเลขรางวัลเลขท้ายสามตัวล่าง มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณในแต่ละสูตรนะครับ เมื่อได้หลักการคิดการคำนวณแล้วผมก็จะนำ นับแต้มตัวเลขในแต่ละสูตรชนกันครับเพื่อหาเลขตัวเด่นที่สุดครับ เลขที่ชนทั้งเก้าสูตรก็จะเป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยบนครับ มาดูสูตรที่หนึ่งนะครับหลักการคิดในสูตรที่หนึ่งครับ ให้นำหลักแสนบวกหลักพันนะครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งก็คือแปดครับบวกหลักพันคือศูนย์ครับเท่ากับแปดบวกศูนย์นะครับในสูตรที่หนึ่งครับ แสนบวกพันเท่ากับแปดบวกศูนย์ แปดบวกศูนย์เท่ากับแปดครับได้แปดเลขทำสูตรครับได้แปดก็นับลดหนึ่งแต้มคือเจ็ดครับ บวกจากเลขเจ็ดเพิ่มไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับนี่คือสูตรที่หนึ่งครับ ต่อไปสูตรที่สองครับให้นำหลักแสนบวกหลักพันบวกหลักสิบบนครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งก็คือแปดครับบวกหลักพันคือศูนย์ครับบวกหลักสิบบนคือสองครับเท่ากับแปดบวกศูนย์บวกสองครับในสูตรที่ สองครับแสนบวกพันบวกสิบบนเท่ากับแปดบวกศูนย์บวกสอง แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับสิบครับเอาสิบตัวหลังศูนย์ตัวหลังไปเลขทำสูตรครับได้สิบครับ ได้ศูนย์ก็นับลดหนึ่งแต้มคือเก้าครับบวกจากเลขเก้าเพิ่มขึ้นไปให้ได้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับนี่คือสูตรที่สองครับต่อไปสูตรที่สามครับ สูตรที่สามให้นำหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งครับหลักสิบล่างก็คือหนึ่งครับหลักหน่วยล่างคือเก้าครับบวกหลัก บวกหลักหน่วยล่างครั้งที่หนึ่งก็คือหกครับเท่ากับหนึ่งบวกเก้าบวกหกนะครับ ในสูตรที่สามครับสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกเอ่อบวกหน่วยครั้งที่หนึ่งเท่ากับ หนึ่งบวกเก้าบวกหกครับหนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบ สิบบวกหกเท่ากับสิบหกครับได้สิบหกเอาหกตัวหลังเลขทำสูตรครับ ได้สิบหกก็นับลดหนึ่งแต้มครับเอาหกนะครับนับลดหนึ่งแต้มคือห้าครับบวกจากเลขห้าเพิ่มขึ้นไป ให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับนี่คือสูตรที่สามครับ ต่อไปสูตรที่สี่ครับสูตรที่สี่ให้นำหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่หนึ่ง บวกหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สองครับหลักหน่วยสองตัวล่างก็คือเก้าครับ บวกหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งคือศูนย์ครับแล้วก็บวกหลักหน่วยสอง สามตัวล่างครั้งที่สองก็คือสองครับเท่ากับเก้าบวกศูนย์บวกสองครับในสูตรที่ สี่ครับหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยครั้งที่สองครับเท่ากับเก้าบวกศูนย์บวกสอง เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดครับได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวหลังเลขทำสูตรครับได้เลขหนึ่งก็นับลดหนึ่งแต้มคือศูนย์ครับบวกจากเลขศูนย์เพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับคือนี่คือสูตรที่สี่ครับต่อไปสูตรที่ห้าครับ สูตรที่ห้าให้นำหลักร้อยบนครับหลักร้อย บนบวกหลักสิบครั้งที่สี่ครับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคือสี่ครับบวกหลักสิบครั้งที่สี่ครั้งที่สี่ก็คือห้าครับเท่ากับ สี่บวกห้านะครับในสูตรที่ ห้าครับร้อยบนบวกสิบครั้งที่สี่เท่ากับสี่บวกห้า สี่บวกห้าเท่ากับเก้าครับได้เลขเก้าเลขทำสูตรครับเลขเก้าก็นับลดหนึ่งแต้มคือแปดครับ บวกจากเลขแปดเพิ่มขึ้นไปให้ได้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับนี่คือสูตรที่ ห้าครับต่อไปสูตรที่หกครับสูตรที่หกให้นำหลักแสนบวกหลักร้อยนะครับหลักแสน รางวัลที่หนึ่งก็คือแปดครับบวกหลักร้อยคือสี่ครับเท่ากับแปดบวกสี่นะครับในสูตรที่หกครับแสนบวกร้อยเท่ากับแปดบวกสี่ แปดบวกสี่เท่ากับสิบสองครับได้สิบสองครับเอาสองตัวหลังเลขทำสูตรครับได้สองก็นับลดหนึ่งแต้มคือหนึ่งครับบวกจากเลขหนึ่งเพิ่มขึ้นไปหาได้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับนี่คือสูตรที่หกครับต่อไปสูตรที่เจ็ดครับสูตรที่เจ็ดให้นำหลักร้อยครั้งที่หนึ่งครับ บวกหลักร้อยครั้งที่สามบวกเลขคงที่คือสามครับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งคือศูนย์ครับบวกหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่สามครั้งที่สามก็คือสามครับและบวกเลขคงที่คือสามครับเท่ากับศูนย์บวกสามบวกสามนะครับในสูตรที่เจ็ดครับร้อยครั้งที่หนึ่งบวกร้อยครั้งที่สามและบวกเลขคงที่คือสามเท่ากับศูนย์บวกสามบวกสาม ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกสามเท่ากับหกครับในเลขหกนะครับในเลขหกก็นับลดหนึ่งแต้มคือห้าครับ บวกจากเลขห้าเพิ่มขึ้นไปให้ได้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับนี่คือสูตรที่เจ็ดครับต่อไปสูตรที่แปดครับสูตรที่แปดให้นำหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนคือสองครับบวกหลักหน่วยบนคือสองครับและบวกหลักหน่วยล่างคือเก้าครับเท่ากับสองบวกสองบวกเก้านะครับในสูตรที่ ในสูตรที่แปดครับหน่วยบนบวกหน่วยบนเท่ากับบวกหน่วยล่างเท่ากับสองบวกสองบวกเก้าครับสองบวกสองกับสี่ สี่บวกเก้าเท่ากับสิบสามครับได้สิบสามนะครับเอาสามเป็นตัวตั้งครับสามตัวตั้งก็บวกจากเลขสามเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับนี่คือสูตรที่ สูตรที่แปดครับต่อไปสูตรที่เก้าครับสูตรที่เก้าให้นำหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งครับหลักหน่วยบน คือสองครับบวกหลักสิบล่างก็คือหนึ่งครับบวกหลักหน่วยล่างคือเก้าครับบวกหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งคือศูนย์ครับเท่ากับสองบวกหนึ่งบวกเก้าบวกศูนย์นะครับในสูตรที่เก้าครับ หน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่หนึ่งเท่ากับสองบวกหนึ่งบวกเก้าบวกศูนย์ครับสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกเก้าเท่ากับสามบวกเก้าเท่ากับนะครับ สามบวกเก้า สามบวกเก้าเท่ากับสิบสองครับสิบสอง อ่าเท่ากับสิบสองครับสิบสองบวกศูนย์เท่ากับสิบสองนะครับได้สองเลขทำสูตรครับเอาสองตัวหลังครับได้ได้สองก็นับลดหนึ่งแต้มคือหนึ่งครับบวกจากเลขหนึ่งเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับนี่คือสูตรที่เก้าสูตรสุดท้ายครับ เมื่อได้ตัวเลขสูตรคำนวณได้เก้าสูตรครับก็จะนับแต้มชนทั้งเก้าสูตรนะครับเพื่อหาเลขเด่นปักหลักหน่วยบนนะครับมานับแต้มดูนะครับว่าเลขที่ตัวไหนบ้างที่ชนเก้าสูตรนะครับอ่ะก็มาดูกันครับตั้งแต่เลขหนึ่งเลยครับตั้งแต่เลขหนึ่งครับเลขหนึ่งครับหนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตร เจ็ดสูตร อ่านับใหม่ครับนะ หนึ่งสูตรครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตร แปดสูตรนะครับ เก้าสูตรครับเลขหนึ่งเป็นตัวที่หนึ่งครับชนเก้าสูตรครับเลขหนึ่งครับ ชนเก้าสูตรครับต่อไปเลขสองครับ เลขสองครับหนึ่งสูตรสองสูตร สูตรที่สามเลขสอง ไม่มี เลขเลขสองครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตร สูตรที่แปดไม่มีเลขสองครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งไม่มีเลขสองครับข้ามไปเลยครับไม่มีเลขสองครับต่อไปเลขสามครับเลขสาม หนึ่งสูตรสองสูตร สามสูตรสี่สูตร ห้าสูตรหกสูตร เจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตรครับเลขสามเป็นตัวที่สองครับเก้าสูตรครับต่อไปเลขสี่ครับ เลขสี่ครับหนึ่งสูตรสองสูตร สูตรที่สามเลขสี่ไม่มีครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามไม่มีเลขสี่ครับข้ามไปเลยครับต่อไปเลขห้าครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตร แปดสูตรเก้าสูตรครับเลขห้าชนเก้าสูตรครับ เลขห้าชนเก้าสูตรครับต่อไปเลขหกครับ เลขหกสูตรที่หนึ่งเลขหกไม่มีนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่มีเลขหกข้ามมาเลยครับต่อไปเลขเจ็ดครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรสูตรที่ห้าเลขเจ็ดไม่มีครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไม่มีเลขเจ็ดครับข้ามเลยครับต่อไปเลขแปดครับ หนึ่งสูตร สูตรที่สองเลขแปดไม่มีครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไม่มีเลขแปดครับข้ามไปเลยครับต่อไปเลขเก้าครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตร สูตรที่สี่เลขเก้าไม่มีครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไม่มีเลขเก้าข้ามมาเลยครับต่อไปเลขศูนย์ครับ เลขศูนย์ครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรสูตรที่หกเลขศูนย์ไม่มีนะครับไม่มีเลขศูนย์ครับอ่าได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไม่มีเลขศูนย์ครบสิบสูตรนะครับไอ้ครบสิบตัวเลขครับ เลขที่ชนทั้งเก้าสูตรครับเลขที่ชนทั้งเก้าสูตรก็จะมี เลขเด่นอยู่ที่สามตัวครับเลขสามตัวหนึ่ง สาม ห้าครับหนึ่ง สาม ห้านะครับเป็นเลขเด่น หลักสิบนะครับไอ้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนครับหนึ่ง สาม ห้า ในเลขเด่นปักหลักหน่วยนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับในสูตรนี้ครับจะมาหรือไม่ครับ เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวเด่นที่สุดก็คือนะครับผมเน้นนะครับเน้นไปที่ เลขตัวเดียวครับเน้นไปที่ตัวเดียวครับในสามตัวครับ หนึ่ง สาม ห้าเน้นไปที่เลขหนึ่งครับก็มาลุ้นกันว่าเลขหนึ่งจะมาตามสูตรหรือไม่ครับเลขหนึ่งเป็นเลขปักหลักหน่วยบนครับ ในสูตรนี้ครับถ้า งวดหน้าสุดคือเข้าเลขสองครับในสูตรเดียวกันครับหลักการคิดการคำนวณเข้าเลขสองแต่ในงวดนี้ครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสามตัวครับหนึ่ง สาม ห้าแต่สรุปเด่นที่สุดก็คือเน้นไปที่เลขหนึ่งมากกว่าครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขปักหลักหน่วยบนครับ ในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับสมาชิกทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมก็โปรดได้ใช้การพิจารณาในการรับชมนะครับข้อมูลนี้เป็นเพียงแนวทาง ตามสูตรคำนวณนะครับจะเดินตามสูตรเดิมหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับนี่คือข้อมูลนะครับ ขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางเลขปักหลักหน่วยบนสรุปเลขเก้าสูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่นให้กับสมาชิกได้ดูเป็นตัวเด่น ในในการประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามด้วยครับเพื่อ อ่ากดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อจะได้ ปีกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลแนวทางสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ